สวัสดีค่ะ แม่เกดจะมาทำกระทงน้ำแข็งไปลอยกันนะคะ เรามาดูการทำกระทงน้ำแข็งกันเลยค่ะ นี่แม่เตรียมดอกไม้ไว้แล้วนะคะ อันนี้ยุคประหยัดนะคะ ยุคประหยัดเราก็ใช้กระทงน้ำแข็งไปลอยได้นะ ปีที่แล้วนี้แม่ก็ทำกระทงน้ำแข็งเนี่ยค่ะไปลอย แล้วกว่าน้ำแข็งมันจะละลายนานนะคะ กระทงลอยไปตั้งไกล นะมันโอเคเลยนะ กระทงน้ำแข็งเนี่ย สวยด้วย มีสีสัน อ่า แล้วก็ใส่ดอกไม้ไป มันก็ไม่ได้มีเยอะ เพราะว่า <laughs> ไปหาซื้อได้เท่านี้ <laughs> เวลามันเป็นน้ำ มัน เวลามันแข็งแล้วมันจะสวย สวยงาม โอเคไหม นี่เป็นไหมลูก มันดอกเนาะ จริงๆแม่อยากได้ดอกกุหลาบ สีแดงๆเนี่ยกลีบมันเยอะๆหน่อย แต่ ไม่ได้ซื้อมา <laughs> มันแพงด้วยแหละ โรยๆไปหน่อย อ่า แค่นี้ก็สวยแล้วนะ แต่มาใส่สีเหลืองนิดนึง แซม แซมตรงนี้นะ ที่บ้านนี้เด็กเยอะค่ะ ต้องทำหลายกระทงนะคะ เพราะว่า เด็กๆเขาชอบ มันก็จะหลายกระทงหน่อย แซมๆ อ่า ทุกคนรู้ไหมว่าเขาจะเอา อ่า ธูปไว้ตรงไหน ธูปเทียนไว้ตรงไหน แล้วก็มีวิธีทำยังไง ไม่ให้ ไม่ให้มันล้ม เพราะว่ามันเป็นน้ำ เราจะปักกันยังไง มีใครรู้บ้าง อ่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแม่ แอนจะมาทำ ธูปให้ดูนะว่าเอาธูปไว้ตรงไหน ใส่ใบไปหน่อย จะได้ดู เขียวชอุ่ม อ่า น้ำปกติถ้าเราปักลงไปแล้วมันไม่ได้ใช่ไหม มันจะล้มใช่ไหม เรามีวิธี ที่เลิศมาก กระดาษค่ะเจาะรู อ่า เจาะรูไว้นะคะ เราวางไว้ตรงนี้ ตรงกลาง เราคิดว่าตรงกลางแล้วเราก็เอาธูปใส่ลงไป นะ ไม่เจาะไม่ทะลุ อ่า นี่นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า พอเรามันแข็งปุ๊บ ธูปก่อน ธูปก็จะไม่กระดุกกระดิกไปไหน จะหยุ่น จะแข็ง อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยว อ่า แม่ไปยกมาให้ดูนะคะ ว่าเวลามันแข็งแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ เวลา แข็งแล้วก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ทีนี้อันนี้แม่ทำไว้ตั้งแต่ตอนบ่ายละ อ่า อันนี้แข็งหมดแล้วค่ะ ดอก อันนี้ใส่ดอกน้อยไป แต่มันก็โอเคนะ เวลามันออกมาจาก อ่า ถ้วยแล้วสวยงามค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมธูปไม่ขยับเขยื้อนเลย ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ แต่อันนี้ดอกไม้ที่เราใส่เยอะๆเนี่ย เวลามันแข็งตัวแล้วมันจะสวยงามมากเลยนะคะ ใครชอบดอกอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แม่ฝากกดติดตามช่องสามกกรเกรซกัส Channel ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ